น้ำหนักโคตรโคตรเบา ถึงแม้ว่าจะเป็นเบอร์ 11 แต่แบบน้ำหนักแบบเบาหวิวเลย โดนมา 4,100 ราคาป้าย 6,000 เป็นใครใครไม่ซื้อ สวัสดีครับทุกคน พบกับวินสันวันอยากรีวิวอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับเราก็เอารองเท้ามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอีกแล้ว บอกเลยว่าจากที่คนได้เห็น insert ก่อนหน้านี้นะครับ ก็เป็นรองเท้า Nike เนาะเป็นต้นกำเนิดของ V2K นั่นเองในคลิปที่แล้วที่เรารีวิวกันไปนะครับผมซึ่งมันเกิดมาเมื่อแบบนานมากแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าประวัติมันเป็นยังไงบ้าง เอารองเท้าวิ่งในปี 2010 มาดีไซน์ใหม่ โดยเลือกใช้วัสดุที่มีน้ำหนักเบา Mesh และ Tech Tough วัสดุที่พิเศษที่มีความทนทานสูงและระบายอากาศได้ดีมาใช้ ปิดท้ายด้วยพื้นโฟมและเทคโนโลยี Zoom Air ที่ช่วยรองรับแรงกระแทก และมอบความสบายในการสวมใส่ตลอดทั้งวัน หลังจากที่เราได้รู้กันไปคร่าวๆว่ารองเท้านี้มันเป็นแบบไหน วัสดุมันเป็นเช่นไร เรามาดูตัวจริงของมันดีกว่า สีของเราที่เรานำมาให้ทุกคนได้ดูนะครับ คือทัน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 
ทัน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 
ทัน เป็นสี Vast Grey นั่นเองนะครับ Vast Grey เป็นสีที่เหมือนเป็นสีเทาอ่อนเนาะเป็นสีเทาสว่างทั้งรองเท้าเลย มีแค่ตรงนี้ที่ดูเป็นสีเข้มนะครับส่วนกับเชือกเนาะส่วนตรงอื่นเนี่ยจะเป็นสีออกเทาอ่อนๆนะครับ ที่ผมเลือกตัวนี้มาเนี่ยผมว่ามันดู clean ดีแล้วก็ผมยังขาดรองเท้าที่มันแบบมีหน้าตาที่มันดู clean แบบเนี้ย ก็เลย จับตัวนี้มานะครับจัดมาในราคาที่ดีโคตรๆจะบอกให้ทุกคน ผมไปได้คู่นี้มาจากฮ่องกงนะครับไปเดินที่แถวย่านมงก๊กมา แล้วก็บอกได้เลยว่ามันมีเยอะมากๆ มันมีแบบเกลื่อนเลย Vomero 5 แล้วราคาผมบอกให้ว่าถูกกว่าที่ไทย ถูกกว่าที่ไทยแบบโคตรๆประมาณผมได้มาในราคา 899 เหรียญ899 เหรียญนะครับ ก็ลองไปคูณดู แต่จำได้ว่าที่ตอนนั้นซื้อคือถูกกว่าไทยประมาณแบบเผลอๆ 4,100 อ่ะ ผมได้มา 4,100 ซึ่งในไทยผมเห็นในเว็บ Nike นะขาย 6,000 บาท นะครับผมรุ่นนี้ 6,000 บาท จริงๆ มันก็จะมีอีกสีหนึ่งด้วยที่เป็นสีเทาๆ สีนั้นจริงๆก็สวยแต่ผมแอบรู้สึกว่ามันคล้ายกับ New Balance ที่เรามีอยู่แล้ว เราก็เลยจัดสีนี้มานะครับ เป็น Nike Zoom Vomero Vast Grey นะครับ Vast Grey ถ้าพูดผิดขออภัยด้วยนะครับ เขาบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ใส่สบาย ทรงมันสวย มันดูแบบเป็น Daddy Shoe อีกแล้ว ช่วงนี้ผมหลง Dad Shoe มากๆ แบบ มากๆจริงๆเว้ยไม่รู้ว่ามันเป็นกระแสหรือว่ามันเป็นอะไรก็ตามแต่ผมรู้สึกว่า มันเหมาะกับผมในช่วงนี้ เราชอบหารองเท้าที่มันใส่สบายมาใส่เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วครับทุกคนเราจะไปดูกันเลย ไปข้างหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับไล่มาเลยนะครับ อย่างแรกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมขอเริ่มที่ ด้านบนก่อนละกันเอาตรงผมมีความรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับ530เหมือนกันด้านบนอะเวลามองจากด้านบนนะครับมีความรู้สึกว่าคล้าย530แต่พอเราใส่แล้วเนี่ยแอบเหมือนแบบอะไรวะ เหมือนหนวดอะไรสักอย่างอะทรงมันเหมือนหนวดลูกเล่นสไตล์การตกแต่งหรือว่า texture ของมันนะครับเนี่ยเป็นตะข่ายตรงนี้สีสว่างนะครับแล้วก็เป็นหนังตรงนี้น่าจะเป็นหนังแบบไม่ใช่หนังกลับไม่ใช่หนังอะไรนะเป็นหนังปกติแล้วก็ตรง swoosh นี้ก็จะเป็นหนังเหมือนกันหนังตรง swoosh นี่คล้ายๆกับพวกไอ้ Nike Dunk นะคล้ายๆกันแต่เป็นขนาดที่กำลังพอดีนะครับแล้วก็ตรงนี้รู้สึกจะเป็นพลาสติกนะตรงที่เป็นหนวดตรงนี้สีมัน clean มากเลยว่ะคู่นี้นะมันจะเป็นแบบไม่ค่อยแบบตะโกนเท่าไหร่นะครับโลโก้ก็จะมีตรงลิ้นรองเท้านะครับเขียนว่า Nike Vomero 5 นะฮะแล้วก็จะมีโลโก้คำว่า Nike ตรงด้านหลังอีกหนึ่งนะครับด้านหลังนี้อีก1 match นะครับผม ส่วนพื้นด้านในเนี่ยก็จะเขียนว่า Bowerman Series นะครับพื้นผมว่าพื้นคู่นี้ไม่มันนุ่มนะเนี่ย มันถือว่านุ่มเลยแต่ว่าเรายังไม่ได้ลองทดสอบซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้ รีวิวพูดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมไปทดสอบให้ทุกคนดูพรุ่งนี้ผมจะใส่ไปงานไปถ่ายคลิปรถนะครับก็เดี๋ยวจะลองใส่คู่นี้เลยคิดว่าเอามาประเดิมก็เลยต้องรีบมาถ่ายให้ทุกคนดูก่อนนะครับตรงนี้นะครับตรงลิ้นรองเท้าบุด้วยความแบบนุ่มแบบ มันเป็นผ้าอะไรอ่ะมันเป็นผ้าแบบนุ่มเลยอ่ะทุกคนมันไม่ใช่แบบมันเป็นทรงแบบนุ่มเลยอ่ะน่าจะตามเท้าเราเวลาเราใส่น่าจะรู้สึกใส่สบายตรงด้วยความที่ลิ้นรองเท้ามันเป็นแบบนี้ด้วยมั้งมันดูแบบฟรีไปตามรูปเท้าของเราอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเราลองเอากระดาษออกมาให้ดู พอเราไม่มีกระดาษแล้วทรงรองเท้าจะเป็นยังไง นะครับอ่ะถ้าเราใส่จริงๆเท้าผมเป็นคนแบนๆอ้วนหน่อย นะฮะ ก็สวยนะไม่รู้ดิในสายตาคนอื่นไม่รู้จะมองยังไงแต่ผมรู้สึกว่ามันสวยดี detail ด้านหลังนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรเป็นตะแกรงแบบออกสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเหมือนแบบมีความเป็น มันบอกไม่ถูกว่าเป็นความรู้สึกอะไรวะแต่เหมือนแบบเป็นลังอะไรสักอย่างอยู่ด้านหลังนะครับเป็นลังความสบายนะฮะนี่อวยมากยังไม่ได้ใส่เลยนะครับ <laughs> ขอโทษทีนะครับส่วนพื้นด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ก็ นวัตกรรมอะไร Cushlon นะครับ Cushlon บ้านนวัตกรรมเดียวกับไอตัว V2K เลยนะครับข้างๆก็จะมีเขียนคำว่า Nike Zoom ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องไซส์ผมบอกก่อนนะครับว่าผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่ผมคนเดียวหรือเปล่าเพราะว่าผมเป็นคนหน้าเท้ากว้างพอสมควรหัวแบบเท้าบานอะแล้วพอใส่คู่นี้ตอนแรกผมลอง 4.5 ก็คือเป็นไซส์มาตรฐานที่ผมชอบใส่ใช่ไหมครับแต่ว่าผมใส่ไม่ได้ คือใส่แล้วมันไม่สบายอะรู้สึกว่ามันแบบมันบีบเท้าอะไรเงี้ยผมก็เลยเลือกที่จะขยับเป็นเบอร์ 11 ซึ่งพอขยับเป็นเบอร์ 11 ปุ๊บมันทำให้ผมแบบโอเคครับ ผมจะเอามันกลับบ้าน แบบนี้เลยเว้ย ผมจะเอามันกลับบ้าน มันทำให้แบบกิเลสผมเกิดมาก พอผมลองใส่เบอร์ 11 คือขยับเท้าได้แบบฟรีอ่ะ มันน่าจะหน้ารองเท้ามันดูมันอาจจะแคบนิดนึงเว้ยสำหรับผมมันดูแคบนิดนึง ซึ่งผมก็เลยจัดเบอร์ 11 มานะครับ ไม่ได้มีผลมากเรื่องการใส่ผมว่ายังไงก็ไม่ค่อยมีผล เพราะว่ามันบุข้างในมันก็บุหนาบุอะไรยังไงก็ไม่มีหลุดเดี๋ยวเรารัดเชือกแน่นๆเอา น้ำหนักโคตรโคตรเบา ถึงแม้ว่าจะเป็นเบอร์ 11 แต่แบบน้ำหนักแบบเบาหวิวเลย รู้เลยว่าเบาเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะใส่ให้ดูนะครับ พรุ่งนี้เราจะเอาใส่ไปรีวิวให้ทุกคนนะครับ ผมว่าคู่นี้นะครับ มันเหมาะกับผมนะครับ ไม่รู้ว่าเหมาะกับใคร เหมาะกับหลายสไตล์เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวแต่ว่าพรุ่งนี้เราน่าจะ match ให้ดูด้วยการใส่กับขาสั้น แล้วก็ใส่กับถุงเท้าข้อยาวเนาะ เดี๋ยวเราไปติดตามดูว่าพรุ่งนี้หลังจากที่เราใส่เสร็จแล้วเนี่ย ผมจะรู้สึกยังไงกับเจ้าคู่นี้บ้างนะครับ โดนมา 4,100 ราคาป้าย 6,000 เป็นใครใครไม่ซื้อ ก็ต้องซื้อกลับมายังไงก็อยากได้อยู่แล้ว ก็เลยจัดเรียบร้อยเลย นะครับผมก็จะมาสรุปให้ทุกคนนะครับสำหรับ ตัว Nike นะครับ Vomero 5 ของเรานะครับ ตัวสี Wax Grey นะครับ ก็ถือว่าเมื่อวานเราเดินหรือเราก็ยืนด้วยประมาณไม่เกือบไม่เชิงทั้งวัน แต่ก็ประมาณสักหลายชั่วโมงอยู่นะครับทุกคนก็มีอาการสำหรับผมคือนุ่มนะ นุ่มมากรู้สึกว่านุ่มแบบว่า แต่รองเท้านุ่มมันไม่ได้แปลว่าจะใส่แล้วแบบไม่ปวดเท้าอะไรอย่างนี้นะทุกคนมันก็มีอาการปวดเท้านิดหน่อย นะครับสำหรับผมนะ แล้วก็เวลาเดินแต่เวลาเดินแม่งแบบ ถ้าใครชอบรองเท้านุ่มๆอ่ะถือว่าตอบโจทย์อยู่นะ ตอนแรกมองรู้สึกว่าเหมือนจะไม่นุ่ม แต่น่าจะด้วยวัสดุที่มันไม่ใช่เป็นวัสดุเป็นหนังอะเนาะมันเป็นผ้าซะส่วนใหญ่ มันก็จะ มีความแบบให้ space ในรองเท้าเราเยอะ แล้วก็เวลาเราแบบ action ในการเดินอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปตามเท้าเรานะครับซะส่วนใหญ่โอเคนะ ถ้าถามใครอยากมีรองเท้าที่แบบเป็นทรงแบบนี้ แล้วก็อยากใส่แบบโอเคแบบเดินนุ่มๆอะไรเงี้ยตอบโจทย์เลยครับทุกคนเบาด้วยสบายด้วย โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามชม รองเท้ารีวิวของเราตลอดเพราะว่าคลิปรีวิวส่วนใหญ่จะถึงพันตลอดเลยนะครับ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะทุกคนอยากจะสร้างรายได้ใน YouTube แล้วนะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทาง แต่ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามใน TikTok ก็ไปติดตาม TikTok ได้นะทุกคนผมไลฟ์ใน TikTok ด้วยนะครับผมเป็นไลฟ์สดคุยกันเฮฮาเฮฮาอะไรอย่างนี้นะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยครับ ขอบคุณครับ